สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า รัตนากะทำกับข้าว นี่รัตนากะตำบักแตงแล้วจ้า รัตนากะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วจ้า เดี๋ยวลูกๆก็ได้กินแล้วจ้า รัตนากะทำกับข้าวไปเรื่อยๆจ้า เฮ็ดกับข้าวจักสองอย่างสามอย่างจ้า จ้า รัตนากะตำบักแตงจ้า นี่นะ รัตนากะจัดผักเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ตำบักแตงจ้า ตำบักแตง ตำบักแตงแล้ว ต้มเส้นขนมจีนอยู่จ้า รอก่อนจ้า ตำบักแตงเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็นากะต้มไข่จ้า ต้มไข่จ้า จะทำไข่ลูกเขยจ้า ต้มไข่ให้สุกก่อน เราจะเอาไข่น่ะไปทอดจ้า จะทำไข่ลูกเขยจ้า ให้ลูกๆแล้วก็สามีกินจ้า ข้าวร้อนสวยๆร้อนๆค่ะ ต้มไข่ไปเรื่อยๆจ้า ตำบักแตงรัตนากะจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ล่ะตำบักแตง กินเผ็ดๆ แก้ส่างก่อนจ้า จะเลี้ยงวันเกิดลูกชายเมื่อวาน มันสิได้ส่างๆจ้า ตำแตงเสร็จแล้วค่ะ ผัก จานจัดผักเรียบร้อย ตำบักแตงก็รอกินจ้า แล้วก็ทอดไข่ลูกเขยนะคะ ทอดให้มันเหลืองๆก่อนนี้ก่อนจ้ะ ทอดไข่ลูกเขยค่ะ กลับด้านค่ะ มันเหลืองๆทั่วๆก่อนจ้ะ มันคือกลิ้งไปกลิ้งมาเถอะ ไข่ลูกเขยค่ะ ลูกเขย มันก็กลิ้งกลับคืนคือเก่า ก็ทอดเสร็จแล้วไข่ลูกเขยรัตนากะสิมา รอให้มันเย็นจักหน่อยแล้วก็นากะสิมาผ่าเคิ่งจ้ะแล้วก็ใส่ จัดแต่งหน้าไข่ลูกเขยให้เรียบร้อยจ้าแล้วก็กินได้เลยจ้า รอให้เย็นสักพักก่อนจ้า ไข่ลูกเขยค่ะ มากับผ่าเคิ่ง จัดสวยงามแล้วจ้าไข่ลูกเขยนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่ลูกเขยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่จ้าไข่ลูกเขยค่ะ <coughs> น่ากินบ่จ้า น่าทำเองแต่เสียที่บ่มีบักพริกค่ะ บักพริกแห้งทอดจ้ะบ่มีจ้า ก็เลยอันใส่อันที่มันมีเนาะจ้าเนาะ ใส่กระเทียมเจียวเด้อจ้าแล้วก็ผักชีโรย แต่งสวยค่ะนี่แหละค่ะ ไข่ลูกเขยค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วตำบักแตงตำบักแตงกระเสร็จ ไข่ลูกเขยกันแล้ว มีผัดหมูจ้ะ ที่เหลือวันเกิดลูกละเอาอุ่นมากินจ้า ผัดหมูจ้ะที่มันเหลือก็เอามาอุ่นกินต่อจ้ะ นี่ละจ้ะ เดี๋ยวสักหน่อยลูกๆก็สิกินจ้ะกินข้าวสวยร้อนๆค่ะ เสร็จแล้วจ้า สวัสดีจ้าแล้วนาก็สกลจ้า แล้วนาก็กินตำหมักแตงจ้า ลูกสาวเพิ่นอยากกินตำหมักแตงจ้า
Hur mycket chili?
โฟมีสองชิลี กินไหมแมวให้นิดหน่อย
Lite.
นิดหน่อย มันต้องถามก่อนใส่แบบพี่เท่าไหร่จ้ะ ไม่เยอะหรอกลูก อุ้ย ลูกสาวไปเข้าห้องน้ำจะเข้าจ้ะ เพิ่นกลับมา นี่เห็นบ่นี่บักพริก <laughs> ลูกสาวใส่บักพริกจักหน่วยเพิ่นว่ะ ตักให้ลูกก่อนจ้ะ ให้ลูกสาวก่อน ผักนี่เพิ่นสิชอบบ่บุ เอาให้เพิ่นนำจ้ะผักนี่ล่ะเพิ่นชอบ เอาว่านำนี่ล่ะ ผักเพิ่นชอบ ทิชชู่อีหล่าเด้อ เอากินมาเนี่ย มีไอติมพร้อมเพิ่นกินเผ็ดแล้วเพิ่นก็กินไอติม เอากินแล้วมันสิเหี่ย
โอเคมามี
ซีมไอติม กินลูก เอาแขนเสือก่อน มาจ้ามาจ้า พ่อเพิ่นไปซื้อของ กินมือข้างซ้ายดู มันสิบังลูกสาวนะจ๊ะ บังกล้องลูกสาว เพิ่นเพิ่นก็กินไอติมเนาะกินเลยแล้วแบบ มันละลายหมด กินไอติมจ้ะ ผลไม้ก็มีนะจ๊ะ ส้ม แอปเปิ้ล หั่นมาไว้เพื่อเพิ่นเผ็ดจ้ะ แล้วก็ไอติมเพิ่นก็ไปตักเอาเอง สิมีแก้วจ้ะแก้วไอติมซื้อมาให้ลูกโดยเฉพาะแล้วก็ ซื้อไอติมแบบตักจ้ะ
No
โอเคไม่เอาไม่เป็นไร หนูก็กินอันนี้นะกินให้หมด เออกินแล้วลูกเพิ่นบ่กินแล้วจ้ะ กินไอติมให้หมดนะลูกนะเดี๋ยวมันละลาย ไอติมเลยนั่งกินได้ไม่เป็นไร มองเลยเหรอ กินไอติมก่อน กัดกินด้วยลูก เดี๋ยวมันสิละลายเบิด ชิคลิงไก่อบ กินก่อนนะ ไก่อบ ไก่อบวันเกิดลูกแหละมันเหลือ ไก่อบมาพันกับสิน มาละ กินเลยลูก แม่กินแต่ซวง มันขึ้นสลอง ฉลองวันเกิดลูกชาย วันนี้เลยอยากกินเผ็ดๆจ้ะ น้องลูกอ่ะ มีผลไม้ด้วย ส้ม กินยำถือแบบหน่วยแบบพริกจ้ะ เผ็ดด้วย อันนี้น้ำส้มนะคะ โคลาแฟนต้านะลูกนะ ใช่ไหม น้ำส้มโคลา อยู่นี่ มืดแล้วจ้ะ บ่าย 2:48 บ่าย 2:48 ทางสวีเดน คุณมาลูก ป๊าไปเชื่อปะ เย็นสตา ร้านค้านี่เขาปิด เขาเจ้าปิดเร็วมันนี่ โควิดนะ เขาเจ้าก็เลยปิดร้านเร็วจ้ะ บ่ได้ออกไปไสแล้วจ้ะพี่น้อง ร้านค้าเขาปิดตามกำหนดจ้ะ เขาบ่เจ้าบ่ให้เปิด บ่ให้เปิดสายโควิดเนาะจ้ะเนาะ
Mommy,
อืม อืม มาจ้า มาจ้า กินเนื้อไก่บ่ <coughs> เพิ่นนั่งเป็นหมู่แม่จ้ะ เพิ่นกินแล้ว
Hur går det? Hur går det? Är du brons 2? Nej, guld.
เผ็ด <laughs> เผ็ดเผ็ดจ้า
Pusha.
ผักอะไรล่ะง่า ม่วนซะแล้วจ้ะนะ ชอบกินผัก ผักหลายๆ แซ่บๆ <laughs> ทิชชู่ก่อนจ้ะ ยำถืกบักพริกจ้ะ เผ็ดเลย ส่างเลยบัดนี้ อยู่นี่โควิดหลายอยู่เด้อจ้ะ เขาเจ้าติดกันหลาย บ่แม่น 9,900 คนติ หางไก่ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนาข้อสกลด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ